Så kan man kort til, til, til to hundrede tusind.
คลิปนี้ ยายดาวสิมา เว้าพื้นพ่อใหญ่ ให้พี่น้องฟัง สวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน หนูซูกิมา เช้านี้สบายสบายพี่น้องเอ้ย เจ็ดโมงเช้า ของวันอังคาร ปกติแล้วยายดาวก็สิไปทำงานนะจ๊ะ มื้อนี้เพิ่นก็สิเป็น นางงามนางงอมนิดนึงได้อยู่บ้าน สำบายสำบายไป จิบกาแฟกินอาหารเช้ากับพี่น้องไปเนาะค่ะเนาะยายดาวได้อิหยังก็ ตับบดนะคะพี่น้อง ตับบดกับ มันหยังเนาะลูกล่ะ ลูกข่อย ลูกข่อยมาหา ล่ะอยากกินอันนี้ติ ล่ะอยากกินอันนี้ติ ฮะ เพื่อน เพื่อนซูกิซูกิเพิ่นว่าสวัสดีค่ะพี่น้องสุขูสุขคนเพิ่นว่า เอามามาสวัสดีสวัสดีลุงป้านะอาสิลูกมามาสวัสดีกับแม่เร็วมามาสวัสดีมา มาสวัสดี สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจ้า ยายดาวมาทักทายพี่น้องสุขูสุขคนกับซูกิจ้ะ ซูกิก็ตื่นแต่เช้ากับแม่ <laughs> เบิ่งโลดค่ะ ยายดาวออกมานอนเล่นมื้อนี้ ยายดาวเอาผ้าห่มออกมาพร้อม บางครั้งก็ร้อนบางครั้งก็หนาวพี่น้องเอ้ย นอนเล่นไปเบิ่งทีวีไปเบิ่ง YouTube ไปจ้ะ กายไปกายมา เพิ่นได้กินอาหารนี่จ้ะ เอาไหม หนูเอาไหมเนี่ยมา มาเอาเร็วคำ คำยกให้เพิ่น ยกให้เพิ่นกิน ยกให้เพิ่นเพิ่นสิว่าแนวใดข้ามแฮ่ซุกี้ ข้ามแฮ่ เอาไหมนี่อยู่ทางนี้เหรอหัวอยู่ทางนี้เอาไหมนี่มามาเอามา มาเร็วมามาเอามาเอามาเอา มาเอามาเอามาเอา มา เมื่อไม่ยังดอก อยากนั่งตักอยากให้กอดเพื่อน ไปละเพื่อนปุ๊บ หายังน้อบานนี้ไต่ตาราง <laughs> ยายดาวขออนุญาตใส่เสื้อสายเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันร้อน ง่ายๆสบายๆในบ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องถูกเลขถูกหวยกันบ่คะเมืองไทย ผู้ใดเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งก็ดีใจนำเพิ่นเด้อเป็นบุญของเพิ่นแท้เนาะค่ะอืม โอ้ยยายดาวก็ติดตามข่าว โควิดบ้านเฮานี่ก็หนักสุดหนักเนาะค่ะเนาะ โอ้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 ตายเป็นร้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ ล่าสุดยายดาวเบิ่งข่าวเมื่อวานเนี่ย เช้านี่บ่ทันเบิ่ง งดปล่อยว่างไว้ก่อนข่าวเมืองไทย เบิ่งไปก็เมื่อยค่ะจักสิเบิ่งช่องใด หมดมื้อหมดเว็นยายดาวบ่ได้เฮ็ดหยังเบิ่งแต่ข่าวอั่น เบิ่งแต่ข่าวโลกวิบวับเมืองไทยจ้ะ โอ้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  แต่อีโตนเนาะค่ะเนาะตายเกลื่อนเลยเนาะโอ้ยสิกลายเป็นอินเดียเนาะ อ่านข่าวเบิ่งกะ อ่านข่าวเบิ่งกะ ตายฮอดในบ้านเนาะค่ะเนาะเมืองไทยเฮาตายทั้งในบ้านตายทั้งในรถ โอ้ย ครอบครัวหนึ่งก็ติดหลายคน จั่งใดก็ขอให้ พี่น้องเมืองไทยทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อค่ะเด้อเฮาสิสู้ไปนำกันจ้ะ <coughs> ดูแลสุขภาพเจ้าของให้แข็งแรง เหล้ายาปลาปิ้งผู้ใดกินก็ ควรสิงดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอากาศร้อน อากาศร้อนแล้วก็คิดว่า ทุเรียนหนึ่งล่ะเหล้าหนึ่งพี่น้องเหล้าเบียร์ กับทุเรียนให้งดเด้อจ้าเด้อ โอ้เป็นห่วงหลาย เพราะว่าสองอย่างนี่มัน มันไป ถ้าฉีดวัคซีนแล้วไปกระตุ้นวัคซีนมันบ่ดี เพราะว่าวัคซีนมันก็แห้งแล้วจ้ะมันก็เลย สิมาแพ้ของแนวนี้ล่ะทุเรียนแน่เหล้าแน่เบียร์แน่ เฮากินก่อนสิไปให้วัคซีนเฮาก็แพ้จ้ะพี่น้อง ทางที่ดีดื่มน้ำหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือแพทย์เพิ่นออกมาเตือนล่ะค่ะว่า ก่อนไปรับวัคซีนให้เตรียมตัวยังไงเนาะค่ะเนาะ เอาให้แมวแมวบ่กินยายดาวก็สิกินต่อตับบดพี่น้อง ขนาดยายดาวเฒ่าแล้วยายดาวก็ต้อง บางครั้งก็ต้องกิน บ่มักก็ต้องกินพี่น้องตับบด มันสิมีขายเป็นกล่องเป็นกล่อง พ่อใหญ่เดนมาร์กเลามักกิน ถึงเฮาสิบ่มักเฮาก็ต้องกินนะคะ เพื่อสร้างโปรตีนในร่างกายเพื่อสุขภาพ ชะลอเจ้าของไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าท่านถึงวางตายก็อย่าตายเถาะแม่นบ่ อืม ยืดอายุออกไปอีก <coughs> คุยกันสบายสบายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เจ็ดโมงกว่า แดดก็ออกแล้วมื้อนี้แสดงว่าแดดแห้ง <coughs> โอ้ยโทษจ้ะคอแห้ง ตั้งแต่ยายดาวไปให้วัคซีนมายายดาวก็เป็นเมื่อยๆจักเป็นแนวใด วัคซีนไปรับได้ สิเดือนหนึ่งแล้วเด้ค่ะ ก็ยังเมื่อยๆอยู่ สิว่าพักผ่อนบ่เพียงพอบ่มันก็อาจสิมีส่วนเพราะว่าเราเฒ่าแล้วเนาะ จะไปนอนคือเด็กน้อยวัยรุ่นมันก็เป็นไปบ่ได้ ข้อยก็สิเว้ามาสิมาเว้าสู่พวกเจ้าฟังพี่น้อง มื้อ มื้อวานมื้อก่อนบ่หือ ข้อยให้พ่อใหญ่พาไปเก็บแอปเปิลนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ไปเก็บแอปเปิลป่ากับสิไปส่องเห็ดนั่นนะ ข้อยก็เลยเว้าเรื่องลูกข้อยต่อเนาะ ไปเก็บแอปเปิลลงมาแล้วสิมาบ้านแล้วเราก็เลยนั่งเว้ากับพี่น้อง <laughs> ข้อยชวนว่าพ่อใหญ่ นั่งเว้ากับข้อยบ่เลาก็บ่ปาก ข้อยก็นั่งเว้า คุยกับพี่น้องอยู่ ข้อยนั่งอยู่นี่พ่อใหญ่เลานั่งอยู่พู้นเลานั่งเฝ้าข้อยพี่น้อง เลาเห็นข้อยเว้าบ่ลงไหลเลาพู้น เลาย่างพี่วี่พี่วี่พี่วี่ไปพู้นไปไกลๆพู้นพี่น้อง เลาบ่อยู่ใกล้ข้อยเลย <laughs> บางครั้งข้อยก็ คิดอิโตนเลาอยู่ดอก ที่ชวนเลามาออกกล้องดู๋ๆเลยก็ได้ อืม สิอยู่นำเราก็บ่อยู่เดะไป ไปไปย่างไปตะพึดตะพือไปบักไกล พู้น เอิ้นใส่ก็บ่ได้ยินดอกได้กดโทรศัพท์เอาโชคดีที่เลาได้ยินโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ข้อยเฮ็ดวิดีโอพ่อใหญ่เลาอยากหนีไปไกลๆโลด โอ้ย นี่ล่ะค่ะ มีผัวก็บ่คือหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ มีพี่น้องหลายคน บอกมาว่าคือบ่เอาพ่อใหญ่มานั่ง เว้านำกินข้าวนำโอ้ยอยากเฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่าเลาเฒ่าแล้ว เลาก็ปลีกวิเวกของเลาไป ยายดาวก็ปลีกวิเวกของยายดาวไป อืมเอาไปเอามาก็เลยบ่ค่อยได้จอยกันปานใดได้จอยแน่ก็กับผู้นี้แหละนี่ได้ค่ำ มาสวัสดีพี่น้องกันแล้วลูกแล้วมา เห็นบ่ ย่างกวนไปกวนมาอยู่นี่แหละไหนดูให้แม่กอดดู สวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน หนูซูกิมารับฟังด้วยค่ะอืม ข่อยย่างถ่ายวิดีโออยู่เลาก็ย่างเวินเวินเวินไปไกลๆพู้นข่อยไปเก็บ บักแอปเปิลแล้วก็หนีไปไกลๆพู้นเออ ข่อยนั่งถ่ายคลิปเลาก็ไปนั่งอยู่ข้างๆพู้นแหมพี่น้องฮอดแต่บ่มาใกล้ อืม โอเค อะไรจ๊ะอืม ที่ได้ที่ได้คลิปเล่านั่นคือยายดาวไป แอบถ่ายเอาซื่อๆได้พี่น้องยายดาวไปแอบถ่ายเอา โอ้ยนี่ล่ะฝรั่งเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่มัก อืม เอานอนลงให้มันแล้วซะ วนไปวนมาอะไรก็ได้พู้น เตรียมนอน ผ้าห่มพื้นนี่ก็ ซักใหม่ๆอยู่กับแมวนี่ล่ะค่ะได้นอนก่อนคน อืม มานอนใกล้ๆเพิ่นเป็นหยังได้อยากให้ลูบอยากให้คลำอยากให้นวดให้เออ นวดให้เพิ่น มักคือหยัง สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้ายายๆก่อนจ้าสวัสดีจ้าคุณยาย สวัสดีจ้าคุณป้าลูก เตรียมสินอนละ นอนอยู่หมดมื้อ แมวนอนมื้อหนึ่งสิบแปดชั่วโมงพี่น้องนอนคักนอนแน่วะ บางครั้งมันนอนอยู่จั่งซี้นี่เฮาย่างเข้าในครัวสองนาทีมันหลับอ้อยส้อยอยู่ <laughs> ข้อยสิชวนเลาไปย่างนำสวนนำหยังนำ ชายทะเล เลาก็บ่ไปดอกพี่น้อง เลาเห็นข้อยถ่ายวิดีโอเลาก็บ่ไปนำ เลยกลายเป็นอยู่ไผอยู่มัน <laughs> เราก็นอนอยู่ตอนนี้จ้ะโกนทวนทวนอยู่พี่น้อง พอตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาจสิมาบ่มีสาระนิดนึงเนาะค่ะเนาะอืมสาระอะไรก็ปวดหัว ยายดาวกินกาแฟแล้วเนี่ยยายดาวก็สิไป ทำความสะอาดห้องน้ำ กับเบิ่งสวนหน้าบ้านจักหน่อยค่ะ ไปรดน้ำนะเป็นผัก หน้าบ้าน ห้องน้ำนี่ก็สิจัดการมื้อนี้อย่างใหญ่ค่ะพี่น้อง ยายดาวขออนุญาตไป ขัดห้องน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ค่ะ จงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะคะเนาะ อายุมั่นขวัญยืนเป็นหมื่นๆปีเด้อค่ะเด้อสาธุ